เนี่ยสื่อญี่ปุ่นวันนี้รายงานเข้ามาตอนก่อนจะเข้ารายการกันเลยนะฮะว่าสายการบิน แอร์เอเชียกรุ๊ปมาเลเซียประกาศปิดฐานบินที่ประเทศญี่ปุ่นครับ
ร่วมคุยกับบัญชาโดย บริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน
ยังคงอยู่กันที่ญี่ปุ่นดีไหมฮะเพราะไหนๆก็ไปตลาดหุ้นโตเกียววันนี้เขาปิดทำการทั้งวันแล้ว อันนี้เนี่ยนะครับ ก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องของ ความยากลำบากกับธุรกิจของสายการบินจริงๆนะครับเพราะว่าในที่สุดเนี่ยสื่อญี่ปุ่นวันนี้รายงานเข้ามาตอนก่อนจะเข้ารายการกันเลยนะฮะว่าสายการบิน แอร์เอเชียกรุ๊ปมาเลเซียประกาศปิดฐานบินที่ประเทศญี่ปุ่นครับ สื่อญี่ปุ่นยักษ์ใหญ่เช่นนิกเกอิเนี่ยนะครับได้มีการรายงานออกมาในตอนช่วงเช้าวันนี้ครับบอกว่า แอร์เอเชียกรุ๊ปซึ่งเป็นบริษัทแม่ของสายการบิน แอร์เอเชีย ที่มีเครือข่ายการบินของสายการบินต้นทุนต่ำขนาดใหญ่ที่สุดในอาเซียนนี่นะครับ นิกเกอิของญี่ปุ่นเนี่ยได้รายงานนะครับว่า แอร์เอเชียกรุ๊ปเนี่ยนะครับได้ประกาศตัดสินใจปิดฐานบินที่อยู่ในประเทศญี่ปุ่นซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นสนามบินที่ได้มีข้อตกลงกันไว้ในการทำ airport สำหรับ low cost air low cost airline ของสายการบิน แอร์เอเชียในประเทศญี่ปุ่นนะครับซึ่งสื่อดังกล่าวได้รายงานตรงนี้บอกว่าการปิดฐานบินของสายการบินแอร์เอเชียในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยนะครับ จะมีการประกาศออกมาอย่างเป็นทางการในเร็วๆนี้และที่สำคัญก็คือว่าในช่วงของเมื่อวานนี้รวมถึงวันนี้ด้วยนี่นะครับมีการประชุมของฝ่ายบริหารระดับสูงของ แอร์เอเชียกรุ๊ป ซึ่งเป็นบริษัทแม่ที่ประเทศมาเลเซียนะครับการประชุมในครั้งนี้ก็มีการเปิดเผยออกมานะครับโดยสื่อของนิกเกอิบอกว่าจะมีการประชุมทบทวนการร่วมลงทุนกันกับธุรกิจในญี่ปุ่นไม่ว่าจะเป็นธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของสายการบินร่วมกันที่เปิดเส้นทางบินเข้าไปในญี่ปุ่นจนกระทั่ง แอร์เอเชียกรุ๊ปเนี่ยไปตั้งฐานบินที่ญี่ปุ่น รวมไปถึงธุรกิจประเภทอื่นๆที่เชื่อมโยงเกี่ยวกับการท่องเที่ยวในตลาดการบินของญี่ปุ่นด้วยนะครับซึ่งผลของการประชุมนั้นก็จะประกาศออกมาในสัปดาห์หน้าแต่ว่าในวงการของทางด้านการบินเนี่ยนะครับก็มีการประเมินไปแล้วล่ะครับว่าตอนนี้เนี่ยจริงอยู่ครับญี่ปุ่นเองเนี่ยนะครับถึงแม้ว่าจะมีการเริ่มที่จะผ่อนคลายมาตรการในการบินกับสายการบินระหว่างประเทศเข้าสู่ญี่ปุ่นท่านผู้ชมจะเห็นใช่ไหมฮะมีการเปิดรายชื่อประเทศที่สามารถอนุญาตเข้าญี่ปุ่นได้นะครับอย่างของคนไทยเนี่ยโอ้โหเลิฟมากๆเลยเป็นลูกค้าขาใหญ่เนี่ยนะฮะแต่ว่าการทำการบินในญี่ปุ่นเองตอนนี้ก็ยังไม่ฟื้นขึ้นมาถึงระดับที่เป็นที่น่าพึงพอใจ ยังไม่ต้องต้องพูดถึงครับว่าฟื้นมาถึงครึ่งหนึ่งยังไม่ต้องพูดถึงครับว่าฟื้นเข้ามาเหมือนก่อนที่เกิดโควิดแต่เอาว่าฟื้นขึ้นมาถึงระดับที่น่าพึงพอใจนี้ก็แสดงว่าอยู่ประมาณสัก สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สัดส่วนนี้ยังไม่ขึ้นเลยครับนะฮะดังนั้นแล้วเนี่ยนะครับตลาดการบินของในญี่ปุ่นเนี่ยก็ยังคงอยู่ในช่วงของภาวะซบเซาแล้วก็เงียบเหงานะฮะทำให้แม้แต่การที่ตั้งฐานบินของสายการบินที่มีฝูงบินเป็นจำนวนมากขนาดใหญ่ยกตัวอย่างเช่น แอร์เอเชีย เองเนี่ยนะครับในแง่ของการที่ปฏิบัติการร่วมกับต้นทุนค่าใช้จ่ายก็ดูจะไม่คุ้มทุนอย่างแน่นอนนะครับสื่อของนิกเกอิญี่ปุ่นเนี่ยก็ยังมองต่อไปนะครับว่าจริงๆแล้วนี่นะครับฐานการบินที่ทางด้านของ แอร์เอเชีย กรุ๊ป บริษัทแม่นี่นะครับได้ประกาศออกมาว่าจะปิดฐานบินในญี่ปุ่นเนี่ยมันก็ไปสอดรับกับเรื่องของผลประกอบการของ แอร์เอเชีย กรุ๊ป เหมือนกันในฐานะบริษัทแม่เมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านไปเนี่ยนะครับ บริษัท แอร์เอเชีย กรุ๊ป ซึ่งเป็นบริษัทแม่ของสายการบิน แอร์เอเชีย เนี่ยได้ประกาศผลประกอบการรายไตรมาสซึ่งเป็นผลการประกอบการที่ขาดทุนพุ่งสูงที่สุดรายไตรมาสนะครับก็เลยทำให้สายการบิน แอร์เอเชีย ซึ่งก็คือ แอร์เอเชีย กรุ๊ป บริษัทแม่เนี่ยตัดสินใจจะแก้ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของผลการดำเนินงานสภาพคล่องต่างๆเนี่ยด้วยการระดมทุน แล้วก็เป้าหมายในการระดมทุนสูงถึงหกร้อยล้านดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อย ล้านบาทคือจะเอาเงินจำนวนนี้นะครับมาที่จะทำให้ธุรกิจการบินเครือข่ายทั้งหมดที่อยู่ในฝูงบินแต่ละประเทศเนี่ยสามารถจะขับเคลื่อนหรือว่าเปิดให้บริการการบินบนข้อจำกัดต่างๆไปได้ให้ได้นานที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะครับเพราะฉะนั้นจากจุดตรงนี้เองก็เชื่อว่าการที่สื่อญี่ปุ่นอย่างนิกินั้นออกมาเปิดประเด็นนี้แล้วก็ส่วนใหญ่ก็คือค่อนข้างจะแม่นอยู่แล้วครับว่าการตัดสินใจอะไรเกิดขึ้นเนี่ยมันก็สะท้อนได้อย่างชัดเจนนะครับท่านผู้ชมครับว่าตลาดการบินที่เกิดขึ้นในขณะนี้ทั่วโลกนั้นยังคงไม่ฟื้นตัวสะบักสะบอมนะฮะแล้วก็อย่างที่บอกไปครับว่าเรื่องของการที่จับคู่การท่องเที่ยว Travel Bubble เรื่องของการที่มีวีซ่าพิเศษเกิดขึ้นเรื่องของการที่ให้เป็นนักเดินทางแต่ไม่ใช่นักท่องเที่ยวเนี่ย ยังไงก็จะมีต้นทุนที่สูงอยู่วันยังค่ำนะครับซึ่งก็ถือว่าต้องช่วยกันจริงๆนะครับในการให้กำลังใจแล้วก็รอการฟื้นตัวที่จะกลับมาในอนาคตกันนะครับครับนั่นก็คือเรื่องราวของ Air Air Asia Group นะฮะที่ปิดฐานการบินที่ประเทศญี่ปุ่นนะฮะ